ฮาลาเกสวัสดีค่ะวันนี้เด็กๆเลิกเรียนก็มาช่วยกันทำอาหาร อาหารของเด็กๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารธรรมชาติล้วนๆที่พวกเขาไปหามาจากในป่า นี่เป็นลูกเนียงที่ใครๆรู้จักแต่ว่าน้องแดงไม่รู้จักเพราะว่าที่บ้านน้องแดงไม่มี น้องแดงก็มารู้จักที่รัฐกะเหรี่ยงนี่แหละค่ะแล้วก็คนที่นี่เขาชอบกินกันมากๆ ลูกเนียงนี้แช่ไว้ก่อนนะพรุ่งนี้เขาจะทำกินอาหารมื้อเย็นของเด็กๆก็จะเป็นผักๆง่ายๆค่ะทำอาหารเสร็จแล้วก่อนจะกินข้าวเด็กๆบอกว่าขอกินขนุนก่อน
ส่วน
ขนุนภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าปื้นน้อยซ่าเด็กๆเขาไปเก็บของชาวบ้านมาที่รัฐกะเหรี่ยงเห็นมีปลูกขนุนไว้เยอะเลย เด็กๆเขาผ่าขนุนกันเก่งมากมีใครผ่าขนุนไม่เป็นบ้างสารภาพมาเดี๋ยวนี้นะน้องแดงก็ผ่าไม่ค่อยเก่งค่ะเพราะว่ามันติดมือส่วนมากเวลาจะกินแม่ก็จะเป็นคนผ่าให้นานๆทีเด็กๆเขาจะได้กินผลไม้ดูเขามีความสุขและก็ไม่ลืมที่จะแบ่งให้น้องแดงกินเหมือนกันพอเช้าวันต่อมาเด็กๆก็ตื่นกันเช้ามากเลยค่ะตื่นตั้งแต่ตีสี่มาทำอาหารและเมนูเช้านี้สำหรับเด็กๆก็เป็นลูกเนียงที่เขาหั่นแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเด็กๆเขากินง่ายอยู่ง่ายแค่นี้ก็อิ่มอร่อยกันแล้วปกติเด็กๆที่นี่เขาจะไม่ได้กินแค่เมนูเดียวนะเมนูเช้านี้มีหมี่เซาอึใส่ปลาร้าด้วยค่ะและหลังจากที่เด็กๆเลิกเรียนกลับมาก็ได้เวลาหุงข้าวทำอาหารกันอีกแล้ววันนี้เป็นเวรทำอาหารของเด็กๆผู้ชายเห็นตำข้าวสารแบบนี้ก็คงไม่พ้นเมนูตับพอพอแกงข้าวเบิร์ของชาวกะเหรี่ยงเมนูนี้เป็นเมนูที่กินประจำที่หอพักเลยนะแต่แกงข้าวเบิร์ของที่นี่เขาจะใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยส่วนข้าวสารเขาจะตำให้ละเอียดที่บ้านน้องแดงไม่ตำแบบนี้นะใส่ข้าวสารเป็นเม็ดลงไปเลยค่ะชาวกะเหรี่ยงที่ไทยก็จะทำแกงข้าวเบอร์อีกแบบหนึ่งส่วนชาวกะเหรี่ยงที่รัฐกะเหรี่ยงก็จะทำกันแบบนี้วันนี้นะคะเด็กๆได้กินโครงไก่ด้วยนะมีผู้ใหญ่ใจดีเขาซื้อมาเลี้ยงและนอกจากนี้ก็ยังมีน้ำปลาร้าอาหารที่เด็กๆชอบน้องแดงก็ชอบเหมือนกันค่ะเมนูนี้ยิ่งมากินที่รัฐกะเหรี่ยงก็ยิ่งอร่อยส่วนน้องๆเด็กผู้หญิงที่ไม่ใช่เวรในวันนี้ก็รอกินข้าวอย่างเดียวเด็กๆที่นี่เขาไม่ได้มีมือถือเล่นค่ะเขาก็จะเล่นกันแบบนี้และนี่ก็เป็นความสุขเล็กๆที่หอพัก Ya Eh Na รัฐกะเหรี่ยงแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ